สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะลูก คลิปที่แล้วครูกาบสอนเด็กๆเกี่ยวกับการออกเสียงพยัญชนะอาทิตย์ที่แล้วปล่อยไปสิบเอ็ดตัวยังจำกันอยู่ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ อาทิตย์ที่แล้วถึงม มอ่านว่ามนะคะวันนี้ครูกาบจะต่ออีกสิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวนี้นะคะเด็กๆต้องจำให้แม่นๆเพราะว่าเด็กๆจะต้องนำไปใช้ ในการ ประสมสระ นะคะ เรามาดูตัวเลขกันเลยค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ยอ อ่านว่ายอ นะครูกาบจะติดไว้ให้เด็กๆดู นะคะ ต่อไป ตัวอะไรคะ รอ อ่านว่ารอ นะคะ ต่อไป ตัวอะไรคะเสียงมาแล้วเจ๊ยก ลอ อ่านว่า ลอ นะคะ ต่อไป วอ อ่านว่า วอ นะคะ ต่อไป สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ ต่อไปค่ะ สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ ต่อไป อะไรคะ ตัวอะไรเอ่ยสอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ ต่อไปค่ะ หอ อ่านว่าหอ หอ อ่านว่าหอ ต่อไปนะคะ รอ อ่านว่า รอ รอ อ่านว่า รอ ต่อไป อ อ่านว่าอ ออ่านว่าอ มาแล้วเด็กๆมาช่วยกันอ่านดังๆให้ครูกาบชื่นใจหน่อยสิคะลูก ตัวอะไรเอ่ย ฮออ่านว่าหอ โอ้โหเด็กๆเก่งมากเลย นะคะ ตอนนี้เด็กๆได้ครบสี่สิบสี่ตัวหรือยังลูก ครบแล้วนะคะสี่สิบสี่ตัว ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามคลิปที่สี่ครูกาบให้เด็กๆตัวแล้ว นะคะ เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าเราจะเอาพยัญชนะสี่สิบสี่ตัวเหล่านี้ ซึ่งครูกาบอาจจะเลือกเป็นบางตัว เอามาผสมกับสระดูซิว่าเด็กๆจะอ่านได้ไหม คิดว่าได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ได้อยู่แล้ว เด็กๆของคุณครูตั้งแต่สามทับหนึ่งถึงสามทับห้า สุดยอดทุกคน วันนี้ก่อนที่เราจะ จบคลิปนี้เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ อ่านพร้อมกันดังๆนะคะ ยอ อ่านว่ายอ รอ อ่านว่ารอ ลอ อ่านว่าลอ วอ อ่านว่าวอ ช่วยคุณครูอ่านดังๆนะคะ สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ หอ อ่านว่าหอ รอ อ่านว่ารอ อ อ่านว่าอ ฮอ อ่านว่าฮอ หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่ให้เด็กๆจะได้ทั้ง ฟังแล้ว พูดแล้ว อ่านแล้วเขียนนะคะ ตอนนี้ครูกาจะสั่งงานให้เด็กๆคัด เขียนโดย เริ่มตั้งแต่ยออ่านว่ายอ จนถึงฮออ่านว่าฮอขณะที่เด็กๆคัดให้เด็กๆฝึกพูดฝึกอ่านไปด้วย เพื่อที่เด็กๆจะได้จำได้ และเด็กๆสามารถนำพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเหล่านี้ มาผสมกับสระ และเด็กๆจะอ่านหนังสือได้เก่ง โดยอัตโนมัติ นะคะท่านผู้ปกครองคะ ช่วยๆกันนะคะ เด็กคนไหนที่อ่านไม่แตกผู้ปกครองไม่ต้องไปซีเรียสกับเขา นะคะช่วยกันฝึกสอนช่วยกับเขาช่วยกันฝึกให้เขาอ่านออกเสียงให้ได้ จำพยัญชนะให้ได้ แล้วเขาจะอ่านหนังสือได้เองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูกาบก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ